ก็กราบสวัสดีท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Xbox นะครับ ผมเล่นเกมนี้นะครับแต่ผมจะ กดเลยนะครับ แป๊บนึงครับขอหาจอยก่อนนะครับ หาจอยไม่เจอ ขอตัดคลิปนะครับ ก็กลับมาต่อนะครับ ผมก็หาจอยเรียบร้อย นะครับ ว่าจะกดเลย นี่ก็รออีกเลย โอ้โห มันจะมาแล้ว โอ้โห จะต่อยหน้า ตู้ ตอนที่ผมเล่นเกมผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะครับ เส้นทางแสนไกลเธอยังจำมันได้เราเดินทางด้วยกันมาจนวันนี้ อะไรอีกเนี่ย โอเค มา อุ้ยกด A เลย ดูข้างล่าง โอ้โห มันน่าจะสนุกน่าดู มันเล่นสองคนได้ด้วยนะครับ Rice โอ้โหมีหลายตัว พอเอาตัวไหนดีเนี่ย พอเอาตัวนี้ครับ Loser Class แล้วก็เอาตัวนี้ Juba Judo มันน่าสนุก Nesta อันนี้ก็จะผมก็จะเล่น Xbox ตอนที่1นะครับ ผมมี Left 4 Dead ด้วยนะครับ โอ้โหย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  ผมจะเล่นแค่2ตานะครับ ผมตายได้แค่2ตา ไม่ใช่ดิเล่นไปเรื่อยๆกัน เอ๊ะ ผมได้เลือกตัวนี้นี่นะสงสัยเลือกผิดซะแล้ว โอ้ย โอ้ยแต่ตัวที่2เลือกไม่ผิดเอาดิดิเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห ไอ้เตะเตะเฮ้ยนี่ยังไงล่ะ ชั่วโจโจโจเตะเตะลูกเตะสองได้ นี่แน่เตะอีกงอ เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โห ไอ้เอ้ย เอ้ยเฮ้ยอย่าตายจะตายแล้วจะตายแล้ว โดนนี่แน่ต่อยต่อยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ง่วงง่วงง่วงชนะแล้ว คือตัวที่1นะครับ มันจะมีสองตัวแล้ว มันให้เลือกสองมันสามารถเปลี่ยนตัวได้นะคะ มันให้เลือกสองตัว นี่นะเอาเปลี่ยนตัวกัน มาแล้วนี่นะลูกเตะลูกเตะเอ้ยหมัดหมัดนี่นะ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 เตะนี่นะเตะเตะเตะ ชีโอ้นี่นะกระโดดทับ โจโอ้โห ดูนะครับ ชีโอ้ย นี่นะเตะทีเดียว ยูเวน โจ สองคนลงเหล่านักว่าแก๊งร็อกเก็ตนะ ตัวต่อไป หอน่ากลัวจุงเบยน่ากลัวจุงเบย โหน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากๆมาแล้ว โอ้ย โอ้ยแค่โฆษณาบ้าๆบอๆ วุดูวุดูเตะสองด้ามเตะสองด้าม เคยเห็นเป้านักมวยช่วยแชมป์ โอ้โจโจดีเจ dj.com ไม่ใช่แล้ว ก็เจ้าผมไม่เปลี่ยนตัวผมเก่งแค่ตัวเดียวก็สู้ได้ละ เฮ้ยใส่ตัวเดียวจะไม่ไหว โอ้ no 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 เฮ้ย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 ถ้าผมตายสองตัวแล้วผมจะแพ้เลยผมก็จะเลิกเล่น เฮ้ยทำไมมันเก่งจังอะ เอาดีเอาดีเอาดี อ๋ออ๋อฮ่าฮ่าฮ่าเอาดีเอาดีเอาดี ไอ้ย่าย่าย่า小我走，啊这来下来下来，哎呀，我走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 ，เคโอ้ย ผมต้องจบคลิปแล้วเนี่ยโอ้โหย ผมไม่ได้ตั้งใจแพ้นะครับเนี่ย แล้วก็จะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายครับ